ครับอยากให้ลูกเรียนเก่งอยากให้ลูกเป็นคนดีนะครับอยากเป็นเจ้าคนนายคนต้องทำบุญเพื่อการศึกษานะครับผม ขอบพระคุณมากครับพี่ขอให้หล่อๆได้แฟนสวยๆนะครับ สัก10 คน
สาธุเด้อ
สาธุ
เราสาธุเอาเลยไหม
ผู้เดียวกันยุงก็แห้งแล้ว
เราสาธุเอาเลยไหม
นะครับผม
ทุนการศึกษาที่เราได้ในวันนี้นะคะ เราจะนำไปเป็น มอบเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านหนองเตียนนะคะ ซึ่งวันนี้พวกเรามาจากชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านหนองเตียนตำบลท่าแยกอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะคะ
ถูกต้องครับผมยังไงก็ท่านผู้ปกครองใจบุญทุกท่านเลยครับผมวันนี้ ขอความอนุเคราะห์ครับช่วยเหลือครับโรงเรียนที่
จากเจียงไฮ้ไปขายตัวอยู่สุไหงโกลก เพียงตารอ
ครับขอบคุณมากครับผมขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ให้เธอกลับคืนบ้านมา ไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร ทิ้งความเชื่อค่านิยม ของคนเก่าล้าสมัย ช่วยกันทำนาปลูกข้าวยังพอได้อยู
ทำบุญไปเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆด้วยกันนะคะ
่ ผ่านชีวิตมาชื่นชมโลกสวยได้เพียง 15 ปี
อนาคตของชาตินะคะ การศึกษา
ได้แค่นี้ชีวิตกลับมาพบกับความมืดมน
น้องๆต้องการทุนการศึกษาจากทุกท่านนะคะ
ขอให้สวยๆ
ทั้งค่าไฟใกล้มาสิ้นเดือน ช่างโชคร้ายลูกชายทำตัวแหลกเหลว คบเพื่อนเลวมั่วสุมเสพของมึนเมา สูบกัญชาดมทั้งกาวทั้งกินเหล้า
เปล่า
ทุรนทุราย
เขาเฮ็ดกันหมดแล้วเขาเฮ็ดกันหมดแล้ว
ใจแทบขาดเมื่อครั้งลงแด
เขาโยกกันหมด
จะมาอย่างนี้ตั้ง
ง
แล้วเขาโยกพร้อมกันเลยล่ะ
นานแล้วเนี่ยมันนี่
โยกไปพร้อมเขา
ครับผม5 บาท10 บาทของท่านก็ถือว่าได้ช่วยเหลือกันนะครับผมท่านผู้ปกครองท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะฮะ ถือว่าได้ร่วมทำบุญนะครับกับโรงเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับยังขาดแคลนอีกมากนะครับ หวังว่าจะให้ความช่วยเหลือนะครับผม5 บาท10 บาทของท่านก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับอย่าง
ช่างโชคร้า ยลูกชายทำตัวแหลกเหลว
เลย นะครับผม
คบเพื่อนแล้วมั่วสุมเสพของมึนเมา สูบกัญชาดมทั้งกาวทั้งกินเหล้า ทุรนทุรายใจแทบขาดเมื่อครั้งลงแดง ก็ขอแค่ได้มองเห็นเธออยู่กับฉัน
ก็รู้ว่าฉันปลื้มเจ็บแต่เธอก็ยังทำมันลงไป ที่ผ่านมาฉันไม่เชื่อใครคิดว่าเป็นข่าวลือเท่านั้น เมื่อเจอกับตาใจก็เห็นแต่ความมึน เพิ่งรู้การโดนผู้รักมากลาย
ขอบพระคุณมากผมขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะพี่นะ
ท
เป็นหัวหน้าแผนกไปไวเป็นผู้จัดการเลยนะครับ
รมาน ไม่อยากมองหน้าคนมักง่ายไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น อยากบอกเธอแค่เพียงสั้นๆให้เลิกแล้วบอกกันทุกอย่าง ผู้หญิงอย่างฉันรักผู้ชายได้ครั้งละคน และความเชื่อใจ ฉันให้ได้แค่คนละครั้ง ฝากชีวิตกับเธอไม่ไหวต้องตัดใจที่ตัวออกห่างรักแค่ไหนก็ต้องแยกทางดีกว่ารอฟังข่าวคนหลายใจ ครั้งเดียวก็เกินจะพอ ไม่มีพรุ่งนี้ไม่มีถนนให้เริ่มต้นใหม่ ถึงแม้ทำใจให้กว้างแค่ไหนมันก็ไม่พอ หมดความหวังเมื่อรักไม่ซื้อ มันไม่มีอะไรให้รอ จบกันไปให้เธอไปต่อจะสอหากี่รักก็ช่าง ผู้หญิงอย่างฉันรักผู้ชายได้ครั้งละคน และความเชื่อใจ ฉันให้ได้แค่คนละครั้ง ฝากชีวิตกับเธอไม่ไหวต้องตัดใจที่ตัวออกห่างรักแค่ไหนก็ต้องแยกทางดีกว่ารอฟังข่าวคนหลายใจ ครั้งเดียวก็เกินจะพอ
เหมือนกันเหมือนเก่าขาดเธอ โอ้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  พื้นบนท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนกันเหมือนเก่าขาดเธอ โอ้โอ้
ขอบคุณค่ะ ถือว่าได้
โอ้ที่ใจ
นะครับผม
เปิดออกไป
ขอให้
ยังบ่เรื่องราวจากเก่าย้อนมา เดินผ่านไป ยังเป็นเช่น เดิม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ ผู้ที่ร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ บุญครั้งนี้นะคะ เป็นบุญใหญ่บุญเพื่อการศึกษาของน้องๆนะคะ รายได้ที่ได้ในวันนี้เราจะนำไปเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆศิษย์ปัจจุบันของโรงเรียนบ้านหนองเตียนตำบลท่าแยกอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะคะ วันนี้เราเดินทางมาไกล
ใจน้อยฉันโหดร้ายมองฉันอย่างเหมือนใจ ใครน้อใครเล่าเอ่ยจะอดทน ก็เป็นได้แค่คนคนหนึ่ง ที่รักเธออย่างเปิดเผยไม่เคยได้รักกลับคืน ก็เธอนั้นแค่คนคนหนึ่ง จะรักไม่รักช่างเธอ ให้ฉันงมงายต่อไป
ขอบคุณมากนะครับ ขอให้เรียนเก่งๆ
แค่ได้รักได้คิดได้ชอบสุขแบบทุกอย่างนี้ก็พอ
ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเลยนะฮะปีใหม่นี้นะครับผม
โอ้ยปีใหม่นี้
โอ้ใกล้จะถึงปีใหม่ไทยแล้วเนาะสงกรานต์เนี่ย
ไม่ควรใจให้มอ
มากนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับคุณแม่
งไม่รักไม่ว่าอะไร ได้ฝ่ายเดียวก็พอ
เล็กหน่อยตกใจ
ใจ น้อ
มากนะครับผมเรียนเก่งๆ
น้อง ฉันเป็นสุขเหลือเกิน เดินดงเดินผ่านทุกนานข้างในใครรู้มันช้ำเพียงใด เมื่อลมพัดผ่านผิวบางๆฉันร้องว่าลมเอ๋ยช่วยพัดผ่านมาทางนี้
ถือว่าทำบุญร่วมกันนะครับผม5 บาท 10 บาทก็ได้นะครับผม
สวดดมกลิ่นหอมจางๆที่เหลือไว้ก่อนจะเลือนหายไป
ขอบคุณมากนะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะพี่นะให้มา10 บาทผมขอให้ได้คืนไป10 ล้านเลย
นี่ตัวเราคงขา ดังมาเอาเรือบิน
ใครอยากได้ 20 ล้านก็ไม่ยากนะครับผม 20 บาทเท่านั้นท่านก็จะได้20
จนสิ้นใจเลยไม่ได้
ล้านอ้าว คนนี้คุ้นๆนะฮะหน้าตาสวย
ไม่ควรใจให้มอ
จะควักแบงค์ใหญ่ใบโตๆนะครับรวมของเพื่อช่วยเหลือน้องๆนะครับผม
งไม่รักไม่ว่า อะไร ได้ฝ่ายเดียวก็พอ
และ ก็ศิษย์เก่าด้วยกันนะครับ ร่วมทำบุญด้วย
ใจ
นะครับผม วันที่ 9 มีนานี้อย่าลืมไปร่วมงานบุญกินเหล้านะครับที่โรงเรียนหนองเตียนเด้อ นะครับผมยายเรื่องราวให้ครอบครัวเขา สุดใจ บอกว่าเขากับชีวิตไปหลายอาจถึงเข้าใจความเป็นมาคนดี เจ็บเจ็บเจ็บ วันนี้ช่วยร่วมทำบุญด้วยกันนะฮะ5 บาท 10 บาทถือว่าเป็นทุนการศึกษาน้องๆปีสองทวนมีเพื่อนๆกับที่ชีวิตที่เป็นดีเป็นแฟนที่แค่ผมไอ้อยากขึ้นดอกคนทางมันเคยลางเก็บคนทางสีดำบัดยังน้ำทั้งแก่ หัวใจเจ้า
ไม่ได้คนไหน
ไอ้ขอเป็นคนเติม อยากที่พาน้องเดิน เข้าสู่ ชีวิตใหม่ สุดฉากสุดสาวชุดดำมานั่งฟังลำกับไอ้งานบุญมานั่งฟังลำกับไอ้งาน บุญ มีอย่างวุ่นอยู่ในใจบอกพี่ มีอย่างวุ่นอยู่ในใจบอกพี่เต้าเป็นเมียเสียงดีเป็นแฟนพี่ให้พ่อเผยโต้สุดใหญ่ต่อสุดไปตัวเองหันมาฟังเพลงอยู่เดินตั้งเคียงอาย
ถ้าจบแล้วตบมือดังๆเด้อเอ้ยจบแล้วจบแล้วเด้อ
โอ้ยจะเป็นไทยหลาย ว่าเป็นดาราได้ยังนี่
ศิลปิน
เอาจบแล้วจบแล้ว เจอของแห้งแล้วเจอของสดเนี่ยวันนี้จะเป็นยังไง เป็นตาแสบเลย จบสักทีใช่ไหม